ตอนนี้นะฮะตอนนี้รอคุณไนกี้นะครับเข้าห้องน้ำอยู่นะ ทุกคนรอเลยนะครับไนกี้เป็นไงครับโปรเจกต์นี้มันเป็นไงมาไงครับ
มันเป็นละครที่น่าสนใจนะครับ มันเป็นเรื่องราวของ เสน่ห์ของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความหอมหวน ความงาม ดึงดูด ผู้คนรอบข้างที่เป็นผู้ชายนะฮะ แต่มันมีจุดพลิกผันคือมันเกิดโศกนาฏกรรมความตายเกิดขึ้น นะฮะเราอยากจะ สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นเหมือนดอกกระดังงาเวลามันโดนไฟมันก็จะกลายเป็นเถ้ากระดังงา นะครับ ประมาณนี้นะครับ
แสดงว่าต้องเข้มข้นแน่นอนเลยสำหรับเรื่องนี้
แน่นอนครับมันมีจุดพลิกผัน อะไรเยอะมันมีจุดหักมุมเยอะเหมือนกันครับ
มานางเอกของเรื่องเลยครับหอมหวนไหมครับ
มีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาค่ะคือจริงๆเหมือนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องการความรักแหละแต่ก็คือก็ตามหาอยู่นั่นอะไรเงี้ยค่ะก็จะเจอความรักในหลากหลายรูปแบบ แต่ก็ต้องมาตามดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะไปลงเอยตรงไหนจบที่ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเราก็ต้องพัวพันกับหนุ่มๆเยอะ
ครบทุกคนเลยค่ะ
love scene ต้องดุเดือด love scene ต้องดุเดือด
มีหลากหลายเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในเรื่องค่ะ
พี่จีครับหนึ่งพระเอกของเรื่องเป็นไงบ้าง
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้เราทำงานกันแบบมาเวลเลยครับเพราะว่า ตอนจบเนี่ยยังไม่ให้นักแสดงรู้ครับต้องทำเราถ่ายกันไปเรื่อยแต่ตอนจบก็จะถูกแบบสับขาหลอกไปเรื่อย
ตอนจบมีหลายแบบด้วย
คือจะไม่ให้นักแสดงเห็นบท จะไม่บอกกันตรงนั้นนะ ไม่ต้องทำการบ้านมาเยอะ
ตรงนั้นเลย
ให้ผู้กำกับทำการบ้านคนเดียวพอ
ไนกี้ครับหนึ่งในผู้ชายที่เกี่ยวพันกับความหอมหวนนี้
ก็ ความหอมหวนเป็นสิ่งที่ดีนะ ครับผมแล้วผมก็ สวยมากไงทุกคนก็ต้องเข้ามารุมล้อม
รุมร้อม
แย่งกันอะไรแบบนี้ครับก็แต่ว่าบอกไม่ได้จริงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรซ้อนหลายซ้อนมากนะจีนะ
ใช่
มีอะไรแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบพลิกไปพลิกมาตลอด
จริงแล้วทุกคนแบบ คนใช่มากสำหรับ character เหล่านี้
เหมือน เราเกิดมาเพื่อบทนี้ไงพี่พีท
ไอ้นี่เป็นยังไง
พี่บอกตกใจ
มาขนาดนี้เป็นยังไง
ใช่เหรอ
ใช่ครับแล้วถ้าทุกคนบอกว่าสมบทบาทมาก ผมแบบ super surprise มากเพราะว่า ในผมไม่เคยแสดง character นี้คือโอเคทุกคนคิดว่าเออเป็นหนึ่งใน character ที่เราเคยแสดงแต่ว่า character เนี้ยน่าจะ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ตัวเอง แล้วก็เซอร์ไพรส์ทุกคนที่ดูแน่นอน เพราะว่าเราก็เหมือนสถานะในสังคมของเราเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเราก็ต้องการคนที่มาอยู่ข้างเราเนี่ยที่เป็น number one นะครับแต่ว่าในแง่ของความที่เข้ามา pair กันแล้วเนี่ยทุกคนคิดว่าเออคงจะได้หรือไม่ได้อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่มันมีบางอย่างของผมที่ซ่อนอยู่ข้างในที่แบบว่า peak มากครับ
พี่เจ๋งพี่เจ๋ง
พี่เจ๋งพี่ตั๊กยังไงคะ
เอาให้เจ๋งก่อนก็ได้ครับ
เดินขึ้นมาใกล้ๆเลยไหม
ผมแล้ว ผมน่าจะเป็น คนที่รู้สึกว่าน่าจะคนน่าสงสัยมากที่สุดคือผมเนี่ยแหละ
อะไรถึงคิดแบบนั้นคะพี่
เอาด้วยหน้าตาผมนะตอนนี้ ว่าเข้ามาในเรื่องนี้ผมเนี่ยแหละเป็นเป้าหมายในการโดนจับมองคือด้วย character ด้วยหลายอย่างผมในเรื่องมันก็น่าสงสัยอยู่แล้วครับแล้วก็ด้วยบวกกับหน้าตาที่เป็นอย่างนี้
ใช่
ก็อยากให้ลองไปติดตามดูเพราะว่ามันมีเรื่องเซอร์ไพรส์ในเรื่องนี้เยอะเยอะมากครับ
ตั๊กเองนะคะเป็นยังไงน่าสงสัยไหมคะคุณ
ผมไม่ต้องสงสัยเลยครับ ผมเป็นผู้ชายที่คอยกัดกับทุกคนเลยครับ ไม่ชอบใครสักคนเลยในนี้
ชัดเจน
นะชัดเจนนะเรื่องนี้ชัดเจน
ว่าเรื่องนี้ได้ปล่อยพลัง
ได้ปล่อยพลังไหม
เยอะเลยอ่ะ เยอะเลยแหละ
นิดหน่อย
เยอะเลยเยอะเลย
กดดันไหมลูกกับประกบนักแสดงเบอร์ขนาดนี้
มาเบอร์นี้เลย
เดินเข้าไปอีกลูก
ของเชียก็รับบทเป็นคนลูกน้องคนสนิทของพี่แพนเค้กค่ะ
แล้วยังไงคะคุณ
บทของหนูก็จะเป็นสาวยาค่ะคอย อำนวยความสะดวกให้
มันมีอะไรมากกว่านั้น
ใช่แต่เขาไม่ได้มาน้อยๆแน่นอน
หน้าอย่างเงี้ยไม่ก็ธรรมดา
ใช่ใช่ใช่
ใช่แทนฝากเลยครับผมละครดีๆแบบนี้ฮะ
ค่ะก็ฝากติดตามนะคะเถ้ากระดังงาค่ะเร็วๆนี้ได้ชมกันแน่นอนนะคะก็น่าจะเป็นครบรสเป็นอีกแนวหนึ่งที่จะได้ชมกันอย่างสนุกสนานแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ